ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
ลุงพล ประกาศขอรับงานเอง ตัดสัมพันธ์อุ๊บวิริยะ เรียกได้ว่าโด่งดังจนมีคนรู้จักไปทั่วบ้านทั่วเมืองเลยแล้วค่ะ สำหรับลุงพลและป้าแตน ที่เดินสายรับงานหลายจังหวัด รับทรัพย์ไม่หวาดไม่ไหว พร้อมทั้งคนในวงการบันเทิงอย่างอุ๊บวิริยะ ยังเข้ามาเป็นผู้ดูแลงานให้กับลุงพลด้วย แต่งานนี้ดูเหมือนว่าจะมีเรื่องราวดราม่าเกิดขึ้น เมื่อทางอุ๊บวิริยะได้ออกมาโพสต์ข้อความตัดพ้อว่า เราจริงใจเทใจหมด แต่ผลตอบรับกลับกัน แม้โทรมายังอัดเสียงเราอีก เพื่ออะไรอึ้งเลยครับ ล่าสุดอุ๊บวิริยะได้ออกมาไลฟ์สดผ่านทางช่อง ยูทูป ถึงงานแฟชั่นวีคที่บ้านกอก ที่ต้องยกเลิกงานเพราะมีคนประกาศถอนตัวและเทงานทุกอย่างของอุ๊บวิริยะ เรื่องที่เกิดขึ้นหมอปลาและน้ำฟ้ารู้เรื่องที่เกิดขึ้น ถึงสาเหตุที่ไม่มีงานแฟชั่นครั้งนี้ ซึ่งตนไม่อยากพูดถึงและยังตัดสินใจอยู่ว่าจะแถลงข่าวเรื่องนี้ไหม ตนรู้สึกเสียดาย และเตรียมงานทุกอย่างแล้ว แต่เมื่อมีคนถอนตัว งานนี้ก็ต้องยกเลิกไป ส่วนทางด้านนายชัยพลวิภา หรือลุงพล ลุงของน้องชมพู่ ได้เผยว่าหลังจากนี้ตนก็อยากให้คนที่จ้างงานที่ต้องการให้ไปช่วย ขอให้ติดต่อมาที่ลุงพลกับป้าแตนเอง ส่วนที่พี่อุ๊บไลฟ์สดว่าตนเทงาน ตนก็ยืนยันว่าไม่ได้เท แต่ตนบอกกับพี่อุ๊บไปแล้วว่าเพื่อความสบายใจของตนและของพี่อุ๊บ หลังจากมีเหตุการณ์ดราม่าตนจึงขอเบรกงานทั้งสองฝ่ายไว้เพื่อความสบายใจ ส่วนงานแฟชั่นโชว์ของพี่อุ๊บที่จะจัดที่กกอกเป็นงานของพี่อุ๊บเอง ตนก็ไม่ทราบใครทำหน้าที่อะไรจัดอะไร ซึ่งขึ้นอยู่กับพี่อุ๊บว่าจะจัดหรือไม่ ส่วนที่ว่าพี่อุ๊บเกาะกระแสนั้น ตนมองว่าพี่อุ๊บเป็นคนหนึ่งที่ให้โอกาสให้งานตนที่ผ่านมา แต่ตอนนี้คิดว่าต้องให้เวลาทั้งสองฝ่าย หลังจากที่ตนมองว่าหากคนรู้จักให้อภัย ก็คงเป็นที่รู้จักกันได้ ทักทายกันได้ ตนยังรักพี่อุ๊บเหมือนเดิม